สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กึ๋นห่างกัน เพื่อไทยเย้ยบิ๊กตู่ คนถามหาโทนี่ เพราะผู้นำหมดปัญญาแล้ว เพื่อไทยอัดประยุทธ์ แก้วิกฤตโควิดเหลว ภาวะผู้นำเทียบทักษิณไม่ได้เลย เผย คนถามหาโทนี่ เพราะผู้นำหมดปัญญา แนะ เลิกผิดซ้ำซ้อน เยียวยาให้ตรงความลำบากนางสาวตรีชฎา ศรีธาดา หรือปอย คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า สถานการณ์ลุกลามหนักของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า และลายวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างรุนแรง ตอกย้ำความแตกต่างของความเป็นผู้นำประเทศในยามวิกฤต ไม่สามารถเทียบชั้น นายทักษิณชินวัตร หรือพี่โทนี่แห่ง clubhouse ได้เลย เดือดร้อนถึงขั้นองครักษ์พิทักษ์หน้าเดิมของพลเอกประยุทธ์ต่างก็ด่าหน้าออกมาโต้แทนโดยไม่ได้มองที่สาระประโยชน์สำหรับประชาชนเมื่อไหร่จะเลิกใช้วิธีแบบเดิมๆลองเปิดใจให้กว้างมองประเทศชาติและประชาชนว่าต้องรอดให้ได้ฟังท่านทักษิณให้แนวคิดเรื่องการทำโรงพยาบาลสนามรัฐบาลไทยต้องรู้คือการทำโรงพยาบาลสนามปัจจุบันไม่มี Social Distancing ไม่มีอะไรกั้นโอกาสของการแพร่ขยายกระจายเชื้อมีสูงโดยรัฐสามารถไปเหมาโรงแรมที่ไม่มีนักท่องเที่ยวดัดแปลงเอามาทำเป็นที่กักตัวซึ่งปลอดภัยกว่ารั้วรอบขอบชิดมีห้องน้ำในตัวห้องใครห้องมันปลอดเชื้อนี่ขนาดแนวคิดเรื่องนี้เรื่องเดียวคนยังเชื่อมั่นและพูดว่าถ้าวันนี้ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตรปัญหาวันนี้ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นเศรษฐกิจประเทศไม่มีทางเป็นอย่างนี้และไม่มีทางปล่อยให้คนอดตายฆ่าตัวตายเหมือนเช่นวันนี้อย่างแน่นอน คุณทักษิณเคยยกตัวอย่างประเทศ ยู เอ อี ที่ท่านอาศัยอยู่ซึ่งใช้การเร่งการตรวจค้นผู้ติดเชื้อเร่งฉีดวัคซีนให้พลเมืองให้มากที่สุดจัดสถานที่ตามห้างสรรพสินค้าให้คนสามารถเข้ามาฉีดวัคซีนได้สะดวกมีวัคซีนให้เลือกหลากหลายชนิดประชาชนไม่ตื่นตระหนกกิจกรรมทางเศรษฐกิจสามารถดำเนินไปได้โดยยังต้องนั่งห่างกันสามเมตรเมื่อตรวจพบผู้ป่วยให้แจ้งหน่วยงานและอยู่บ้านแยกตัวจากสมาชิกในบ้านแยกกินอาหารกินวิตามินซีและสังกะสีหรือซิงค์อาหารที่เป็นประโยชน์ป้องกันอย่าให้เชื้อผ่านลำคอลงไปที่ปอดยกเว้นกลุ่มเปราะบางคนสูงวัยมีโรคประจำตัวถ้าป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งรัฐบาลต้องพร้อมในการรองรับการรักษาให้ทันท่วงทีใช้หลักการป้องกันดีกว่าการควบคุมแก้ได้นางสาวตรีชฎากล่าว ปอยตรีชฎากล่าวอีกว่าแต่สิ่งที่รัฐบาลไทยทำกลับไปสั่งให้หยุดทุกอย่างหลังจากการประกาศคุมเข้มพื้นที่สีแดงรัฐบาลออกมาตรการปิดสถานบันเทิงสถานบริการและอีกหลายพื้นที่รวมถึงห้ามรับประทานอาหารในร้านเกิดผลกระทบวงกว้างร้านอาหารทุกร้านรายได้หดแบกหนี้สินแต่รัฐบาลกลับไม่มีมาตรการมารองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจของประชาชนอย่างสมเหตุสมผลนอกจากจะไม่สามารถปิดกั้นการแพร่กระจายของเชื้อโรคซึ่งซ้ำเติมเศรษฐกิจและเพิ่มความลำบากให้ดิ่งหนักกว่าเดิมรัฐบาลกู้เงินมาไม่ได้ใช้แก้โควิดแต่ใช้แจกไม่ตรงกับความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้คนกลัวว่าจะตายเพราะโควิดหรือตายเพราะเศรษฐกิจมันต้องแก้แบบคู่ขนานเพราะมันเป็นเรื่องความเป็นความตายทั้งคู่เศรษฐกิจตอนนี้พังเพราะคนไม่มีเงินยิ่งรัฐบาลจะมาออกนโยบายแจกเงินแบบเอาเหยื่อใส่เบ็ดเพื่อเอากุ้งฝอยไปตกปลากระพงเลิกคิดได้เลยขนาดปลาซิวก็ตกไม่ได้ตอนนี้จะเกิดภาวะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจะเกิดขึ้นอีกคนขาดรายได้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เงินจะกินข้าวก็ยังไม่มี รัฐบาลต้องออกกฎหมายมาเพื่อแก้หนี้ให้กับประชาชนทั้งพักหนี้เกษตรกรพักหนี้ธนาคารหนี้สินต่างๆของประชาชนไม่อย่างนั้นจะได้เป็นคนจนหมดทั้งประเทศสมดังคำพูดของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์แน่นอน คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องเงินเยียวยานายพิชัยนริพพันธ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนแต่จำนวนเงินยังน้อยไม่เพียงพอกับการบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบและควรเยียวยาเป็นเงินสดด้วยเพราะความลำบากของประชาชนไม่สามารถใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้หมดภาพคนต่อแถวหน้าธนาคารครั้งที่แล้วน่าจะเป็นบทเรียนให้กับรัฐบาลหากยังคงคิดทำแบบเดิมในการช่วยเหลือมันไม่ทันกับความเดือดร้อนและไม่ทั่วถึงรัฐบาลต้องเข้าใจหัวอกของประชาชนที่ต้องหนีความลำบากทั้งจากโรคร้ายและพิษเศรษฐกิจยิ่งพื้นที่คลัสเตอร์คลองเตยต้องรีบคัดกรองและตรวจให้มากที่สุดพื้นที่ชุมชนแออัดรีบแยกคนป่วยกับคนไม่ป่วยออกจากกันรีบฉีดวัคซีนให้ความรู้และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนต่อวัคซีนก่อนฉีดพูดความจริงกับประชาชนให้หมดตัดสินใจให้เร็ว เรื่องวัคซีนต้องเร่งหาให้ประชาชน อย่าทำเหมือนระบบเติมเงินแบบโทรศัพท์ ชนิดรอเงินหมดแล้วค่อยเติม มันไม่ทันสาร เวลานี้ประชาชนอยู่ในความหวาดกลัว กลัวเชื้อโรค ไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ไม่มั่นใจในวัคซีน เพราะลำพังผู้นำประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์ ยังฉีดวัคซีนยังไม่ครบสองเข็ม รัฐมนตรีก็ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ แล้วประชาชนที่ไหนจะกล้า ถ้าผู้นำเก่ง ป่านนี้คงรีบไปดูว่าประเทศไหนมีวัคซีนเหลือ แล้วใช้ความสัมพันธ์ทางการทูต ความสัมพันธ์ส่วนตัวออกมาใช้ได้ก่อนแล้ว แต่มันจะยากหน่อย เพราะตราบใดที่ผู้นำยังเป็นพลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นคนเดิมคนเดียวที่เคยเป็นหัวหน้าการยึดอำนาจมาก่อน และแถมยังมีรัฐมนตรีในรัฐบาล ความสัมพันธ์คดีแป้ง ในต่างประเทศ รวมถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวพันกับการเกิดคลัสเตอร์ทองหล่อ ที่มาของทองแท้ แพ้ทองหล่อ ในการแพร่เชื้อโควิดระลอกสาม สงสารประชาชนคนไทย กาดไม่เคยตก แต่กรรมตกเป็นของประชาชน คงต้องรอนับวัน จำนวนคนตายทุกวัน อย่างไร้ความหวังกับผู้นำประเทศนี้ นางสาวตรีชฎากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ